Honda PCX 160 ปี 2025 มาพร้อมความสมบูรณ์แบบทั้งด้านการออกแบบที่ทันสมัย ความประหยัดน้ำมันและความสะดวกสบายในการขับขี่ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในกลุ่มสกูตเตอร์ระดับพรีเมียม ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกลอย่างลงตัว สกูตเตอร์รุ่นนี้ยังคงสืบสานคุณภาพและนวัตกรรมของ Honda ด้วยเครื่องยนต์ที่ได้รับการอัปเกรด ฟีเจอร์ล้ำสมัย และดีไซน์แบบแอโรไดนามิกที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน PCX 160 โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยเส้นสายตัวถังที่แข็งแรงและไฟหน้าเลดแบบคู่ดีไซน์ล้ำยุคพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและไฟท้ายที่เฉียบคมทำให้ดูโดดเด่นทั้งในเมืองหรือบนทางหลวง โครงสร้างโดยรวมของ PCX 160 ใช้เฟรมแบบ Double K Rod ที่เสริมความแข็งแกร่งเพื่อการทรงตัวและการควบคุมที่นุ่มนวล เหมาะกับการขับขี่ในพื้นที่แคบของเมือง หรือใช้ความเร็วสูงบนทางไกลเบาะนั่งต่ำและพื้นที่วางเท้ากว้างช่วยให้ใช้งานง่ายสำหรับผู้ขับขี่ทุกความสูง เบาะนั่งยังออกแบบให้รองรับทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนอย่างสะดวกสบาย สมรรถนะของ PCX 160 ก็ไม่แพ้หน้าตามมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 156 cc 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำระบบ ESP บวกที่ให้พลังขับเคลื่อนต่อเนื่อง ตอบสนองคันเร่งได้ดีเยี่ยมไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือออกนอกเมือง เทคโนโลยี ESP บวกของ Honda ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ ลดแรงเสียดทานและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม ถือเป็นทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในสถานการณ์การจราจรระบบหยุดการทำงานอัตโนมัติช่วยดับเครื่องเมื่อรถจอดและสตาร์ทใหม่อย่างรวดเร็วเมื่อบิดคันเร่ง ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ โดยอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ PCX 160 ยังมาพร้อมฟีเจอร์อำนวยความสะดวกสบายที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ LCD แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลสำคัญ เช่นความเร็วระดับน้ำมันมาตรวัดระยะทางนาฬิกาและการแจ้งเตือนบำรุงรักษาในรูปแบบที่อ่านง่าย ระบบกุญแจอัจฉริยะ Honda Smart Key ที่สามารถล็อกปลดล็อกและค้นหาตัวรถในที่จอดได้อย่างสะดวก ช่องเก็บของใต้เบาะขนาดประมาณ 30 ลิตรใส่หมวกกันน็อกเต็มใบและของใช้จำเป็นได้อย่างสบาย ขณะที่ช่องเก็บของด้านหน้ามีพอร์ตชาร์จ USB Type C สำหรับชาร์จอุปกรณ์ระหว่างเดินทาง เรื่องความปลอดภัยก็ถือว่าครบถ้วน PCX 160 ติดตั้งระบบเบรกหน้าแบบดิสพร้อม ABS และเบรกหลังแบบดรัมช่วยให้เบรกได้มั่นใจในทุกสภาพถนน ล้อหน้าขนาด 14 นิ้วและล้อหลังขนาด 13 นิ้วมอบความสมดุลและความนุ่มนวลในการขับขี่ ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังคู่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือการเดินทางระยะไกล การขับขี่รู้สึกมั่นคงและแม่นยำด้วยวิศวกรรมอันยอดเยี่ยมและการกระจายน้ำหนักที่ลงตัว รุ่นปี 2025 มาพร้อมสีสันที่โดดเด่นให้เลือกมากมาย เช่นสีขาวมุกสีดำด้านสีแดงแคนดี้และสีน้ำเงินเมทัลลิกซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Honda ยังได้ปรับปรุงรายละเอียดเล็กน้อย เช่นแผงตัวถังกระจกมองข้าง และสวิตช์ควบคุมให้ดูหรูหรายิ่งขึ้น PCX 160 จึงเป็นมาตรฐานใหม่ของสกูตเตอร์ยุคใหม่ที่ผสมผสานดีไซน์ ความสบายสมรรถนะและการใช้งานเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว นี่คือสกูตเตอร์ที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหาพาหนะที่เชื่อถือได้ สวยงามและมีประสิทธิภาพพร้อมตอบโจทย์การขับขี่ในทุกสถานการณ์ หากคุณกำลังพิจารณาสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมที่ให้มากกว่าความพื้นฐาน พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยและวิศวกรรมจาก Honda ที่ไว้วางใจได้ PCX 160 คือคำตอบที่ชาญฉลาดของอนาคตด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นฟีเจอร์ทันสมัยและอัตราประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม Honda PCX 160 พร้อมออกวิ่งบนท้องถนนในประเทศไทยและที่อื่นๆ อย่างมั่นใจสบายและมีสไตล์สมัครติดตามช่องท็อปเกียร์วันนี้เพื่อรับชมรีวิวเจาะลึกรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดและข่าวสารที่คุณไม่ควรพลาด